จริง
อันนี้จัดอยู่ในโซนเนื้อตุบตับ
เส้นซุ้มคมชัดลึกมากครับด้านหน้า
นี่ เพื่อนๆดูนะ อันนี้ปี85นะครับ แต่พระปี85เนี่ย เนื้อเก่ากว่า เฉลิมพระเกียรติ
เทียบ
เก่า นะ เหมือนเนื้อพระวัดเกตเลย เพราะอะไรเพราะผงเนี่ยคือผงสมเด็จโตเสกตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่คือผงนั้นเก่า พอผงมาผสมน้ำหรือผสมตัวประสานนะ ก็เก่ากว่าผงที่เพิ่งทำใหม่ นี่คือถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสเห็นพระสมเด็จ2485นะหยิบ95ให้หน่อยแล้วส่องนะ เนื้อเหมือนพระสมเด็จโตฝากปลูกวัดเกตไหม ดูสิ เก่ากว่า95บานเลย เก่ากว่าตาแผ่นดินบานเลย เอาตาแผ่นดินมา เห็นไหมครับ ที่เก่ากว่าเพราะอะไร เพราะผงเนี่ย คือผงเก่าสมเด็จโตที่ท่านสร้างและเสกใส่โอ่งไว้ ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ แต่ว่าในพระปี2485จะไม่มีมวลสารเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดง เห็นป่ะเพราะเป็นผงล้วน คนแต่ก่อนน่ะเขาจึงเรียกพระสมเด็จ85ว่าสมเด็จ พระผงสมเด็จโตล้วน เห็นไหม ดังนั้นดูสิครับเก่ากว่า95บานเลย เก่ากว่าเฉลิมพระเกียรติด้วย เก่ากว่าอันนี้โอเก่ากว่าวัดรังสีด้วย ปี85ทำไมเก่ากว่า เพราะผงเนี่ยเขาสร้างมา100 กว่าปีแล้ว เหมือนว่าคุณเอาอะไรนะ แป้งอะ เมื่อ100 ปีที่แล้วกับแป้งมันที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานอะมาผสมน้ำอะสีต่างกันไหม
ต่างกันเยอะ
ต่างกัน
เคยแป้งเจิมอ่ะก็เป็นก้อนเก่าๆนานๆอ่ะ นั่นแหละ
ก็เหมือนเอาแป้งเจิมที่เอาแป้งเก่านานๆมาผสมน้ำกับเอาแป้งที่เพิ่งซื้อมาดินสอพองที่เพิ่งซื้อมาผสมน้ำอ่ะมันต่างกัน ดังนั้นอ่ะผมพูดเสมอว่า พระสมเด็จที่แขวนแล้วได้แขวนผงสมเด็จโตล้วนอ่ะ คือพระวัดระฆังปี2485ตอนนี้ราคา85เล่นยากแล้วพี่ชาติเพราะมีเก๊เยอะ แต่ไอ้เก๊เนี่ยก็ไม่มีทางเก่าเท่าของแท้ แต่ตอนนี้คนที่อยากได้สมเด็จปี85ถ้าไม่ได้เคยเห็นของแท้ ไม่ได้เอาสมเด็จเผ่า95ไปเทียบนะ ก็จะไปโดนของเก๊ไอ้ปูนปลาสเตอร์ชุบสีอ่ะ ดังนั้นสรุปให้เลยว่า ถ้าหาพระสมเด็จโตแขวน ต้องจ่ายตังค์เป็นแสนเป็นล้าน85นี่คือผงสมเด็จโตล้วน ฟังแล้วเข้าใจง่ายเลย ว่าทำไมพระ ปี95จึง เก่าต่างจาก85แบบเยอะเหมือนต่างกันเป็น100 ปี มี85พิมพ์หายากแบ่งไหม พี่สุทินตอนเนี้ย ผมเองอะแทบไม่ได้ซื้อ85มานานมากๆเลยนะ เจอแต่อะไรโอเจอแต่เจ้าคุณสุพจน์ที่ล้อพิมพ์ไปทำกับเก๊
อืม
ถ้าไม่เชื่อเหรอผมมีนี่ เนี่ยผมมีสมเด็จ ฝากกลุ่วัดเกต ดูกับปี85สิครับ ดูดิ มีกี่พิมพ์ ผมดูที่เนื้อความเก่าเรามารวบรวมกันตอนนี้ไม่สามารถรวบรวมได้ครบหรอก ใช่ป่ะ ใครตอบกี่พิมพ์ได้ไอ้นั่นบ้า ถูกไหมเพราะเราเพิ่งจะมาทำความรู้จักกันกับพระสมเด็จแต่จากที่เขาสร้างมาแล้วเนี่ย ถูกไหม70-80 ปี เอาว่าเนื้อแบบนี้ คือปี85เข้าใจง่ายแล้วก็จะไม่ได้มีมวลสารนะ
อืม
เพราะเป็นผงล้วน
จำเนื้อก็จำลักษณะการบาด
ใช่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ก็สามารถนำไปถอดสร้างได้ไม่ระบุชัดเจนใช่ นี่วันนี้มี นะ เห็นไหมถ้าเป็นพระสมเด็จโตก็จะยังมีมวลสาร แล้วสังเกตไหม พอเป็นพระที่ ฝากกุ วัดเกตอะมวลสารจะน้อย
อืม
เห็นป่ะ มวลสารจะน้อย เพราะอะไรก็คือมวลสารยุคต้นน่ะ ถูกใช้ สร้างพระไปจนหมด ไม่เห็นยากเลยถ้าเราเข้าใจ ที่มาที่ไปณวันนี้ถ้าถามว่าทำไม2485จึงเก่า พอรู้ที่มาที่ไปว่าผงเป็นผงสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้คำตอบเลยว่าทำไม2485วัดระฆังจึงเก่า แล้วถามว่าทำไม2485จึงน่าใช้ ก็เป็นผงสมเด็จโตล้วนนะครับ
แล้วก็มาเสกซ้ำอีกด้วย
นะแค่ผงสมเด็จโตอันนั้นเอามากอกใส่หลอดแขวนก็ถูกไหม
อืม
ก็ได้เข้ากับแขวนพระสมเด็จโตแล้วอะ เนี่ย อะไรนะ
ต่างประเทศพนมเรื่องทองโบราณ
ก็วันนี้เรื่องราวของพระสมเด็จเหลือไม่เยอะแล้ว
แต่ว่าองค์ที่โชว์แบ่งไหมครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง นะ องค์ที่เข้าใจง่ายไม่มีองค์ไม่มี เก่ากึกดีไหม
ปูภู2 นาทีเดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่มานะเก่าเลยครับอาจารย์องค์นี้
อันนี้คือพระที่ เจออยู่ในกรุวัดอิน นะครับวัดอินกับวัดบางขุนพรหมคือวัดเดียวกัน วัดอินกับวัดบางขุนพรหมคือวัดเดียวกันถนนตัดผ่ากลาง ก็เลยแยกออกเป็นสองวัด
โอ้โหพร้อมแขวนเลยครับองค์นี้ในบาทวัดอินดูง่าย
นี่
ถึงยุคต้องเนื้อลักษณะแบบนี้ครับ โอ้โหในบาทสวยถึงยุคต้องเข้าแล้วครับพี่มานะ <laughs> ถึงยุคมาแล้วพี่
วัดอิน อันนี้อยู่ในพระยืนวัดอิน
เนื้อ
ซึ่งในพระยืนวัดอินก็เป็นได้ ทั้งพระสมเด็จโตและพระหลวงปู่ภู แต่ถ้าเนื้อแบบนี้อร่อยเหาะจังเลย แต่ถ้าเนื้อแบบนี้ก็อร่อยเหาะจังเลย
เรียกว่าชอบกินข้าวดำๆอย่างเงี้ยนะ
ประมูลได้ครับพี่โอ้โห
อ่ะเอาพระเปล่าๆก่อน พระเปล่า
ใส่ตลับแล้วขึ้นมากเลยครับพระสมเด็จ
นี่พระเปล่า2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว มาที่ 15,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วนะครับ มาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ เหนือเก่าถึงยุค อยู่ที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้าย
องค์นี้ไม่ได้เขียนราคาใส่มือ
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือนะพี่มาที่ 17,000 บาทมาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นะองค์นี้ไม่ได้เขียนราคาใส่มือเห็นพระแล้วเป็นยังไง
มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย เก่าแท้ถึงยุคดูง่ายครับ ลักษณะคาบกรุในบาทวัดอินชัดเจน
โอ้โหองค์นี้ นะฮะใครเห็นก็บอกเนื้อจัดเข้าใจง่าย นะครับบารมีสมเด็จนะ
องค์นี้ถึงทันยุคสมเด็จโตนะครับเนี่ย
ก็ ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ก็คือ ฐานเห็นไหมที่นูนเป็นหลังเต่า ก็ชัดเจนครับว่านี่คือนะ พิมพ์เดียวกับพระสมเด็จ7 ชั้น นะสมเด็จโตฝากกรุวัดเกศชัยโย
มาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับพุทธคุณพระสมเด็จยิ่งใช้ยิ่งรวยคนรวยหรือเจ้าสัวชอบพระสมเด็จครับ
ฐานนี้คือฐานนะคือฐานช่างแกะพิมพ์พระสมเด็จโตเลย
โอ้โห
ซึ้งนะเวลาได้เจออะไรแบบนี้ เท่าไหร่นะ
มาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 24,000 บาทมาที่ 24,400 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 24,400 บาทมาที่ 25,000
ต้องหายาดมเลยรายการนี้
อยู่ที่
แล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะต้องหายาดมเลย
มาที่ 24,500 บาทมาที่ 25,000 บาทมาที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เวลาเรามีความรู้อะเรามองไปในวัตถุมงคลตรงหน้าเราจะรู้คุณค่าและกำหนดมูลค่าด้วยตัวเองได้
หูบายสี่วัดเกตชัดๆอยู่ที่ 26,100 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 26,100 บาทครับราคาสุดท้ายพิมพ์คำว่าปิดไปแล้วสวัสดีครับคุณอาทวีมาที่คุณอาทวี 27,000 บาทปิด ไป แล้วปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ 27,000 บาทถ้วน โอ้โห
วันนี้คุยกับพี่ทวีก่อนที่จะเข้าไลฟ์ด้วย นะฮะ วันนี้ได้คุยกับพี่ทวีก่อนเข้าไลฟ์ด้วย ดูมุมที่ เนื้อบิ่นกระเทาะออกไป เก่า เนี่ย อกล่อง วงแขน ฐาน ที่นูนขึ้นเป็นหลังเต่า นี่คือเอกลักษณ์ของช่าง ที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโต ใช่หรือไม่
แกร่งสุดๆครับองค์นี้น้ำมันเน่า โอ้โห
นะฮะ เหมือนตราแผ่นดินตราแผ่นดินจะเก่าน้อยกว่านี้ นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกฮะพอเป็นยุค พระพิมพ์เนี้ยคือยุคปลาย สมเด็จโตแล้ว มวลสารจะน้อยเนื้อก็จะเป็นแก่กล้วยบ้างแก่น้ำมันบ้าง
ขอบกระจกเด้งๆโอ้โห เส้นสุมแบบนี้วัดอินชัดเจนครับ
อันนี้เอกลักษณ์พิมพ์ยังเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ของช่างสมเด็จโต เนี่ยฐานแกะเป็นเส้นเล็กๆนูนขึ้นเป็นหลังเต่าแบบนี้
พี่ทวีประมูลแม่นตลอด
โอ้เอามา
พี่หมอกุลาบอกถึงยุค โอ้โห
อันนี้เป็นเนื้อตุ๊บตับ ใช่ไหมครับ พี่มานะใช่ไหมครับพี่ทวี
ครับ โอ้โห
องค์นี้เป็นเนื้อตุ๊บตับ
ตุบตับนะครับองค์นี้ โอ้โห โคตรสวยเลยพี่องค์นี้ อ๋อเขาใส่กรอบนี้มา กรอบดอกบัวสมัยก่อน ใช่ครับ โอ้โห วัดเกศชัยโยครับดูง่ายองค์นี้โอ้โห โอ้โหพี่ คลาสสิกจริงองค์นี้
ไม่หัก
มวลสารเยอะ สวยจริง
อันนี้จัดอยู่ในโซนเนื้อตุบตับ
เส้นซุ้มคมชัดลึกมากครับด้านหน้า
พอเป็นพระสมเด็จโตฝากกรุวัดเกต งานจะเรียบร้อย
อืมใช่พี่จริง
ก็เหมือนพระปู่สุขยุคแรกก็ไม่เรียบร้อยพอยุคหลังๆเทเป็นนะฮะ
อืม
ประภามณฑลเห็นไหม
อืม
ก็จะเรียบร้อย แต่ความเก่าโอ้โหนี่ซึ้งเข้าไปในหัวใจ
โอ้ยน้ำมันเน่าหมดแล้วโอ้ยหลังเทพนมมิสุพจน์โอ้คลาสสิกจริงพี่
สมัยก่อนเขาชอบเลี้ยงทองเป็นรูปทรงนั้นนะ เป็นรูป
มีการเก็บตะไบตามขอบสูตรวัด เกตเลยครับ
องค์นี้
โอ้โห เนื้อตามตำราเลยครับอาจารย์องค์นี้
เนื้อตามตำรา
ผมดูง่ายจริง
พระสมเด็จอะ
สมมวลด้วย
ถึงตอนนี้ดูไม่ยากแต่หายาก
อืม
ถึงตอนนี้ดูไม่ยากแต่หา ยากแล้ว
โซนแป้งเข้าใจง่ายสุด โอ้โหเหนือดานะ เข้มจับ โอ้โห วัดเกตเจ็ดชั้นพิมพ์หูปะบาครับองค์นี้
อ้าว แล้วสวยไม่หักไม่ซ่อม
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วนะพี่ มาครับได้ครับคำว่าเริ่มมาแล้วนะครับมาที่ 25,000 บาทมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 28,000 บาทแล้วโอ้โห <coughs> มีลงในหนังสือวัดเกตชัยโยครับพิมพ์นี้
มีอยู่แล้วครับ เขามีในโปสเตอร์มีในหนังสือ
มาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โห แค่เห็นพระก็ใจสั่นแล้วครับ อยู่ที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 30,000 บาทครับวัดเกตยุคสมเด็จโต
แล้วหลังแบบนี้ทำให้เข้าใจเลยว่าสมัยก่อนเขาเลี่ยม นะสลักลาย เป็นนะเทวดา เนี่ยที่เราเรียกว่าเทพนมเป็นเทวดาเนี่ย
หลักแสนครับพิมพ์นี้ อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 35,000 บาทมาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 39,000 บาทครับราคาสุดท้ายพี่หมอโคราชบอกว่าเนื้อสมเด็จโตชัดเจนครับ อยู่ที่ 39,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วเขาแฝงจริงนะผมแฝงจน
ใช่เพราะคนสมัยก่อนคือเลี่ยมแขวนไง
โอ
นะฉลุหลังลายฉลุนี้ทำให้เข้าใจง่ายเข้าไปอีก
้
นี่พระอะไรที่คนแต่ก่อนเขาเอามาเลี่ยมแขวนนั่นคือเขา มั่นใจว่าเป็นพระที่อยู่บนหิ้งและเป็นพระดี
เก่าจนลาขึ้นหมดแล้วนี่คือธรรมชาติของพระสมเด็จครับ อยู่ที่ 39,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 41,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 41,000 บาทครับราคาสุดท้าย พิมพ์คมชัดมากเลยครับอาจารย์องค์นี้โอ้โห อยู่ที่ 41,000 บาทนะครับสวัสดีพี่ไข่นุ้ยครับบอกว่า
ผมยัง
หลังเทพนม
หลงไหลในศิลปะเลย
พุทธศิลป์นะโอ้โห
เส้นสูงครอบแก้วชัดๆนะ
มาที่ 42,000 บาทมาที่
ขอบ
42,200ครับราคาสุดท้าย
กระจก ชัดๆ
โอ้โหราคามาเต็มเลยอ่านไม่ทันแล้ว
อ่านไม่ทันแล้ว
อยู่ที่ 42,000 บาทมาที่ 42,200 มาที่ 43,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 44,000 บาทมาที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้ายเนื้อ
ครึ่งองค์ยังเกินเลย อย่างนี้ครึ่งองค์ยังเกินเลยครับ
แบบที่เขาขายกัน10 ล้านพี่ทิเบตมาที่ 44,000 บาทมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วรายการนี้ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
อยู่ที่ 45,000 บาทมาที่ 45,600 บาทครับราคาสุดท้าย 45,500 ไม่ทัน 45,500 ไม่ทันมาที่ 45,600 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 46,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
ราคายังถือว่านะไม่ใช่พระสมเด็จโตเลย
อยู่ที่ 46,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ราคายังถือว่าเป็นราคาที่ไม่ใช่พระสมเด็จโตเลยครับราคานี้
อยู่ที่ 46,000 บาทครับราคาสุดท้าย ปิด ไป แล้ว โอ้โห
เป็นพี่มานะไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
พอเห็นพี่มานะสู้มาตลอดรายการนี้
ปิดไปที่พี่ มานะนะครับ 46,200 บาท ทวน ครึ่งองค์หลักแสนนะ
โอ้นี่องค์นี้อ่ะก็ถือว่าวันนี้ได้แบ่งปันพระสมเด็จ